ในค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่า จะสามารถพบ ผู้ประสบภัยอย่างแน่นอนนะครับ ผสมผสานนะครับการ เจาะตัดแล้วก็เอาทีม search เข้าไป ตรวจสอบนะครับ เครื่องจักรหนักแบบ เต็มกำลังนะครับแล้วก็โดยมีทีม search นะครับ เฝ้า ประกบนะครับในการปฏิบัติการใน ค่ำคืนนี้นะครับต้องบอกว่า จะสามารถพบ ผู้ประสบภัยอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเจอในสี ในลักษณะสีไหนนะครับ นะครับตอนนี้ ทั้ง ทีม search นะครับทีม Search and Rescue จะเฝ้านะครับจะเฝ้า ดูการปฏิบัติร่วมกันนะครับกับ ทาง ทีมเครื่องมือหนักนะครับ บอกว่าตอนนี้ทั้ง เจาะนะครับทั้งตัด เต็มรูปแบบ ส่งกำลังใจนะมี ความคืบหน้า อย่างแน่นอนครับ เห็นภาพของการลุมไหมครับตอนนี้จะเห็นนะครับว่าทั้ง เจาะนะครับทั้งเจาะทั้งตัดนะครับใน คืนนี้นะทั้งเจาะนะครับทั้งเจาะทั้งตัด เขาบอกวันนี้นะครับเป็นการใช้ เครื่องมือหนัก อย่างเต็มรูปแบบนะครับ พื้นที่เรายืนอยู่เนี่ยสะเทือนทั้งหมดเลยนะครับ ระหว่างที่เครื่องมือหนักนะครับทำการนะครับขุดเจาะ ตัดนะครับ ก็จะมีทีม search นะครับของ สำนักป้องกันนะครับแล้วก็อาสาสมัครของมูลนิธิร่วมกตัญญู นะครับตรงนี้เป็นโซน D Dock นะครับ โซน D Dock ก็ หรือแบบนี้นะครับต้องบอกว่ายังไงก็ มีความคืบหน้าอย่างแน่นอนครับ มีความคืบหน้าอย่างแน่นอนในคืนวันนี้นะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุด วันที่3 เมษายน 2568 กำลังจะเข้าสู่วันที่ 4 นะครับ กำลังจะเข้าสู่วันที่ 4 เมษายน